สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการขึ้นปูนลอฟครับปูนลอฟ ปูนลอฟ ปูนลอฟการขึ้นปูนลอฟก่อนอื่น อันดับแรก เราต้องขึ้นลายขึ้นเราต้องฉาบพื้นให้เรียบก่อน ฉาบการฉาบพื้นเรียบจะฉาบขึ้นไปด้านเดียวคือฉาบสานขึ้นไปในด้านเดียว สานขึ้นไปในด้านเดียวประมาณนี้ครับอันนี้เราสาธิตเฉยๆนะครับเพราะว่าเราทำเสร็จแล้วเราจะลงแค่แว็กอย่างเดียว ลงแว็กเสร็จจะออกมาประมาณนี้ แต่ภาพที่จะออกมาประมาณนี้ได้ก็อยู่ที่การขึ้นลาย การขึ้นลายของปูนลอฟเราเราใช้ลอฟลายน้ำตาลลายไม้ น้ำตาลลายไม้สีจะออกมาประมาณนี้ ลายของลายไม้ เราจะ ขึ้น เราจะขึ้นเกียงลายเกียงเราจะขึ้นสวนเป็นทวนเข็มนาฬิกา ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
แล้วเราก็ขัด
สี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 ลายไม้เราเราเอาเฉดสีแบบไหน
ขัดด้วยกระดาษทราย สีสีลายไม้นี่มันจะเป็นมากับเขาเลยครับจะของเป็นของ Uniloft
อ๋อ
Uniloft ตัวนี้จะ เนื้อแว็กจะเป็นเหมือนเนื้อสี เนื้อแว็กจะเป็นเหมือนเหมือนเนื้อสีครับ
อืม
อ่ามันมันมันขึ้นลายให้ดูเลยนะครับ
อ๋อยี่ห้อ นี่เขาเรียกสีอะไรเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ย
อันนี้แว็กแว็กครับ
แว็ก
ครับจะเป็นน้ำตาลลายไม้ของ Uniloft อ่ามาดูการขึ้นลายเลยครับ
เออ
ขึ้นลาย ขึ้นลายช่างส่วนมากเขาจะขึ้นอยู่สองวิธี
อืม
คือถ้าเขาทำละเอียดแล้วเขาจะขึ้นไม่ให้เปลืองแว็กเขาจะขึ้นด้านอย่างนี้เลย
เกียงนี่เราต้องใช้เกียงแบบนี้หรือเกียงใบโพก็ได้
ได้หมดครับได้หมดครับถ้ามากับเขาจะเป็นเป็นเกียงเล็กเกียงฉาบหน้าสี่นิ้วสามนิ้วได้หมดครับ แต่ตัวนี้คือสะดวกช่างอย่างนี้มันได้เยอะทำได้ปริมาณมาก ในพื้นที่ที่กว้างอย่างนี้แต่ในพื้นที่ที่จำกัดพื้นที่แคบเราก็ใช้ ใช้ประมาณเกียงสามนิ้วสี่นิ้วประมาณนะครับ
โอเค
ขึ้นเราเราขึ้นลายเกียงไว้แล้วคราวนี้เราจะลงแว็กนะครับ นะครับ
อืม
ถ้าถ้าเราขึ้นลายเกียงไปแล้วลงแว็กมันจะขึ้นเป็นรูปลายเกียงเลยครับ ง่ายครับง่าย
อืม
สอนวิธีการการทำปูนลอฟแบบง่ายนะครับ ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรมากครับ เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยถ้าถ้าเราขึ้นลายไปแล้วเราลงแว็กเคลือบแล้วมันจะขึ้นลายให้เองอัตโนมัติ การ ลงแว็ก ลงยังไง แค่นี้ครับ ลายที่ขึ้นที่เห็นน่ะคือเป็นลายเกียงไม่ใช่ลายแว็ก
อืม แสดงว่าลายนี่ถูก
ถูกทำไว้แล้ว
ถูกถูกทำไว้แล้ว
ครับแค่เราลงแว็ก ระวังโดนหลอกนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น
ลายเกียงที่ลงไปแล้วครับ
ลายเกียงลื่นๆ
ครับ ดูดูได้ตรงนี้เลยครับนี่ ตรงนี้จะเห็นลายเกียงชัดเจนเลย อ่าดูนะครับดูนี่นี่นี่คือเราทำลายเกียงมาแล้ว แม็กที่ลงเนี่ยจะขึ้นตามลายเกียงนะครับ
มันมันไม่ได้เป็นเพราะเรา ปาดเกียง
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว ช่างบางคนเขาจะทำหลอกเราอย่างนี้ บางช่างเขาจะหลอกเรา แต่จริงๆแล้วนะ มันเป็นลายเกียงที่เราสร้างมาแล้ว เป็นเทคนิคที่เขาทำให้ดูเหมือนยากเฉยๆที่จริงไม่ได้ยากครับเราสร้างลายไว้แล้ว ครับตัวนี้จะให้ดูข้อแตกต่างระหว่างที่ทำลายเกียงไว้กับยังไม่ทำลายเกียง ตัวนี้เราให้ช่าง ขึ้นเทียบปูนไว้เฉยแต่เรายังไม่ฉาบเรียบนะครับ เรายังไม่ฉาบเรียบ ที่จริงมันต้องฉาบเรียบแล้วค่อยขึ้นลายปูนแล้วค่อยลงแว็กตัวนี้เราจะลงแว็กให้ดู ดูความแตกต่างครับ
ไม่เป็นเนาะ มันก็ไม่เป็น
ไม่ขึ้นครับ
อ่า
มันไม่ขึ้นลายเพราะเรายังไม่ปรับยังไม่แต่งเรายังไม่สร้างลาย ลายที่เกิดไม่ได้ขึ้นจากแว็กนะครับมันไม่ได้ขึ้นจากแว็กที่เขาปาดโชว์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ่าอ่า
ที่จริงมันไม่ใช่มันขึ้นจากลายเกียง
อืม
ถ้าลายเกียงเราเสร็จเราจะปาดไปแบบไหนมันขึ้นลายตามลายเกียงนะครับ
อืม ต่อไปจะเป็นวิธีการสาธิตทำ เขาเรียกอะไรนะฉาบเรียบ ลายบ่
ฉาบเรียบครับฉาบ ฉาบเรียบ เป็นการฉาบเรียบสร้าง สร้างพื้นเพื่อจะฉาบละฉาบ ฉาบลายสร้างลาย จะเป็นการลงปูนฉาบเรียบ การฉาบเรียบนี่ เราสร้าง ไปหน้าเดียวเลยนะครับ หน้าเดียวให้เสมอเกียงไปเลยนะครับ มือสมัครเล่นนะครับ
ฉาบเรียบนี่เราเอาปูนอะไรเนี่ยเอาเลือก
ปูนปูนนี่จะเป็นเป็นปูนที่ใช้มากับเขาเลยนะครับมากับของ Uniloft เลยนะ
ปูนฉาบเรียบ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นทั้งฉาบเรียบทั้งสร้างลาย อันนี้เนี่ย หาหาท่านเซตนี่จะเป็นสีอมเหลืองไงสิ
อืม
เนี่ยครับอมเหลืองนี่ถ้าเซตแล้วนี่เป็นสีเดียวกันหมดเลย
มันจะแห้ง
ครับ
อันนี้เพื่อการสาธิต
ครับ
ก็ประมาณสัก ยี่สิบนาที
อันนี้ยี่สิบนาทีนี่ประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าสามสิบนาทีจะจะแห้งเต็มที่เลย ส่วนมากเขาจะทิ้งไว้ชั่วโมงนึง เพราะเขาเห็นหนางานหนางานเงาหนางานเงาไปเขาจะมาตามตามเก็บ นี่เป็นการสาธิตลงลายเกียงนะครับ
อ่า
ลงลาย เนื้อปูนเนี่ยเป็นสีเดียวกันมันมันมันจะไม่เห็นมันจะไม่เห็นลายนะครับ ลายมันจะขึ้นตอนเราลงแว็ก
ลายมันก็จะขึ้นอยู่ตอนที่เราปาดเกียง
มันขึ้นนี่เขาเรียกลายเกียงครับ
อ่าอ่า อ่า
เห็นอย่างนี้มันเหมือนไม่มีอะไรหรอครับ เนี่ยมันจะเห็นเห็นเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นลายลายเกียง
ทีนี้ก็ปล่อยไว้แห้ง
ครับ
แล้วก็มาลงแว็ก ทีหลัง
อ่า ลงลายเกียงเสร็จ เราปล่อยไว้แห้งจะเป็นประมาณนี้จะไม่เห็นลาย
อันนี้เริ่มแห้งนิดนึงแล้วก็จะเริ่มเห็นลาย
ครับอันนี้มาด มาดมาเนี่ยจะเห็นลาย จะเห็นลายเกียง แต่ถ้าแห้งแล้วจะไม่เห็นลายเกียง นอกจากจะลงแว็ก ถึงจะขึ้นลายเกียง ใช้กระดาษทราย
โอ้ขัดขัดกระดาษทรายอีกครั้งหนึ่ง
เอร้อย ขัดผิวให้เรียบก่อนเพราะว่าถ้าผิวไม่เรียบเราลงแว็ก เราลงแว็กเวลาไปลงแว็กอ่ะ ผิวมันขรุขระมันมันจะให้หน้าสัมผัสไม่เรียบ เนื้องานจะออกมาไม่สมบูรณ์ ดูดูตัวอย่างได้ครับ ตัวอย่าง หน้าสัมผัสเรียบ หน้าสัมผัสเรียบ เนื้องานจะออกมาเรียบเนียนกริบ ถ้าหน้าสัมผัสไม่เรียบเนื้องานจะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยคือหน้าสัมผัสไม่เลือไม่เรียบเนื้อแว็กมันจะลงเข้าไปเยอะ จะทำให้เนื้องานออกมาไม่ไม่เนียน
ไม่สวย
ครับ
มันจะเข้มมันเข้มเกิน
ครับอันนี้ของเรามือสมัครเล่นครับหัดทำลองทำดู ลองทำดูทำดูแล้วทำได้ เลยอยากส่งต่อผลงาน ก็ออกมาประมาณนี้แหละครับ
ก็ถือว่าโอเคสวยงามอยู่ ระดับมืออาชีพ
เนี่ยครับผิวสัมผัสเรียบก็จะประมาณนี้ ตรงนี้เป็นเนื้องานของ ช่างมืออาชีพเขาฝากงานไว้เป็นน้องชายผมเอง เขามาสอนวิธีทำ
นี่ระดับมืออาชีพทำ
ครับอันนี้ช่างมืออาชีพเขาทำไว้ให้ ทำไว้ให้หน้าเดียวครับ นอกนั้นเราก๊อปก๊อปล้วนๆครับก๊อปมืออาชีพล้วนๆครับ มองดูก็ไม่แตกต่างครับ ส่วนตรงนี้เป็นลายตัดลายมอคค่านะครับสีมอคค่า
คนละสีกัน
คนละสีครับ อันนี้สีมอคค่าจะออกดำนิดนึงอันนี้น้ำตาลลายไม้อันนี้สีมอคค่า ลงลายก็ลงลายเหมือนกันครับ ต่างกันแค่สีอันนึงอันนึงอันนึงจะเข้มนิดนึงอันอันนึงจะออกเนื้อเนื้อสัมผัสสีทอง โอเคครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณบุญยฤทธิ์นะครับ ที่มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการทำปูนลอฟท์นะครับ